วิธีการแก้ปัญหาลูกค้าน้อยครับ วันนี้คุณลูกค้าน้อยอยู่หรือเปล่า ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วคุณจะรู้สาเหตุคืออะไรแล้วแก้ปัญหายังไงครับ ปัญหากว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าน้อยคือลูกค้าไม่รู้จักคุณ คุณจะทำของดีเลิศประเสริฐศรีเลยนะครับ แต่ลูกค้าไม่รู้จักคุณฮะ ผมจะบอกให้ครับว่าลูกค้าเนี่ยแยกไม่ออกระหว่างของดีดีมากดีที่สุด แต่ลูกค้าแยกออกระหว่างของดังกับไม่ดังฮะ คือพูดถึงสินค้าคุณปุ๊บคุณนึกถึงใคร ผมยกตัวอย่างให้คุณฟัง พูดถึงพิซซ่าคุณนึกถึงใครครับ หลายคนก็บอกพิซซ่าฮัทพิซซ่าคอมพานีถูกไหม แล้วถ้าเกิดพูดถึงผ้าม่านล่ะครับนึกถึงใคร นึกไม่ออกใช่ไหมครับ เห็นไหมเนี่ยสินค้าบางสินค้าพอนึกขึ้นปั๊บคุณรู้เลยว่าต้องซื้อกับใคร แต่สินค้าบางสินค้านึกปั๊บคุณยังไม่รู้คุณจะซื้อใครอ่ะ สมมติขายตรงยี่ห้อ A อ่ะสมมติอยากอยากจะสมัครขายตรงยี่ห้อ A เนี่ย ผมจะซื้อใครอ่ะ ไม่มีครับ ไม่มีใครในวงการคุณที่มันดังอ่ะ เหมือนกัน อย่างตอนเนี้ยคุณสินค้าคุณอ่ะ ผมถามว่าคนนอกวงการเขารู้ไหมว่า อยากจะซื้อสินค้าตัวเนี้ย ซื้อใคร ไม่รู้ครับ เพราะว่ามันไม่มีใครดัง ดังนั้นกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่คนไม่ซื้อเพราะว่าเขาไม่รู้จักคุณ อย่างที่หนึ่งคือคุณต้องทำให้เขารู้จักคุณได้ ปัญหาแรกคือทำให้เขารู้จักคุณให้ได้ พอเขารู้จักคุณแล้วนะ ใน step ต่อมาปุ๊บ พอเขานึกถึงปั๊บจะซื้อสินค้านี้ เขาจะเข้ามาหาคุณโดยทันที จำไว้ครับว่าทำให้ตัวเองดัง แล้วทำไงล่ะครับ ทำให้ตัวเองดัง อ่ะ คุณใช้โซเชียลมีเดียเป็นไหม คุณใช้ TikTok เป็นไหม คุณใช้ YouTube เป็นไหม คุณแค่ออกมาทำคลิปเกี่ยวกับสินค้าที่คุณกำลังขาย สมมติว่าคุณขายผ้าม่าน ให้ความรู้เรื่องผ้าม่านได้ไหมครับ วิธีการเลือกผ้าม่าน ผ้าม่านมีกี่แบบ ปัญหาของผ้าม่านที่คุณเจอนะครับ ผ้าม่านแบบไหนเหมาะการตกแต่งแบบไหน ผ้าม่านแบบไหนแสงลอดแสงไม่ลอด ผ้าม่านแบบไหนฝุ่นจับเยอะ ออกมาให้ความรู้เรื่องนั้น พอให้ความรู้เรื่องนั้นเยอะเข้าเยอะเข้าเยอะเข้า พอคนดูคนอยากรู้ผ้าม่านก็จะไปดูช่องนี้ปุ๊บ พอเวลาเขาจะซื้อสินค้าเขาก็จะเลือกใคร เลือกช่องที่ให้ความรู้เขานั่นแหละครับ ดังนั้นจงใช้วิธีการนี้แล้วคุณจะดังเป็น เอ็กซ์เพิร์ท ในวงการครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่ง จะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ แอสไซน์ Bank Supakit ได้ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ